จากหน้าไพ่นะก็ดินนะพฤษภกันย์มังกรน้ำกรกฎมีนพิจิกนะ ลมเมถุนตุลกุมนะแล้วก็ไฟเมษสิงห์ธนูนะนี่ครบ12ราศีเด่นวัน ศุกร์นะ Empress Magician วันพุธนะ มีเป็นราศี อันนี้เป็น The Moon นะราศีมีน Temperance คือธนูนะ แล้วก็มีกัน มีเป็น มีนราศีมีนราศีกันราศีธนูแล้วก็วันพุธกับวันศุกร์เท่านั้นนะนอกนั้นก็ดูได้หมดครบ12ราศีนะ10เหรียญนะก็มีความเป็นครอบครัวผูกพัน กันมานานนะหรือว่าเคยสนิทกันมาก่อนนะในตอนนี้นะเขาคิดมากคิดเยอะเรื่องคุณอยู่นะก็ยัง อาจจะนะ คุณอาจจะอยู่ในแผนโปรเจกต์นี้ของเขาหรือเปล่านะ7ถ้วยคือถ้าไม่ใช่ มีทางเลือกเยอะตัวเลือกเยอะนะแต่ว่าเป็นความมั่นคงทางการเงินแล้วนะไม่น่าจะ เรื่องของช้อยตัวเลือกน่าจะเป็นเรื่องการคิดแผนโปรเจกต์อะไรที่ว่าจะให้มันลงตัวเพื่อการเงินหรือเปล่านะ7ถ้วยนะมาขยายด้วย Empress นะเหมือนกับว่าในตอนนี้นะตอบโจทย์ที่สุดคุณอาจจะกำลังคลอดโปรเจกต์บางอย่างอยู่นะ Empress นี่นอกจากเป็นตัวคนที่เป็นลักษณะของแม่นะหรือตัว แม่ตัวมัมหรือคนที่เขารู้สึกว่า เป็น the best เป็นคนที่ดีที่สุดของเขาก็ตามนะจะเป็น safe zone อะไรก็แล้วแต่นะแต่ว่าในเรื่องของ หน้าไพ่นี้นะเหมือนกำลังจะคลอดนะคลอดโปรเจกต์คิดอะไรออกนะแต่ว่ามีทางเลือกถึง7ทางหรือว่ามีโปรเจกต์เยอะนะเขาอาจจะต้องคิดมากคิดเยอะเลือกเพื่อให้ได้สิ่งที่ดีที่สุดแล้ว ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยคือ10เหรียญนี่คือเงินธุรกิจนะประมาณ 100,000 ถึง 10 ล้านเนี่ยใบนี้ก็คือคิดเยอะนะมีอะไรตัวเลือกเยอะเลยนะแผนที่จะให้มันมาสำเร็จเป็นถึง10เหรียญเต็ม10เลยนะก็กำลังจะคลอดโปรเจกต์อะไรอย่างหนึ่งอยู่นะแต่ว่าในตอนนี้นะยังมีความรู้สึกไม่ชัดเจนอยู่นะกำลังจะทำให้มันชัดเจนหรือมีความคำนึงนึกถึงใครบางคนอยู่นะถ้าเกิดตอนนี้นะ The Moon คือความไม่ชัดเจนหรือความคิดถึงนะกลางคืนนะก็คิดที่จะนะใบนี้8เหรียญก็คือ ยัง คิดที่จะ ปรุงยานะคะหรือว่าทำส่วนผสมอะไรหรือเปล่านะ ก็คือจะยัง work อยู่ยังอยู่ในความสัมพันธ์นะถ้ายังมีความไม่ชัดเจนแต่ว่าก็ยังไปต่อในความสัมพันธ์ไปแบบช้าๆนะ8เหรียญ โดยที่ยังมีอุปสรรคมีคู่แข่งเข้ามานะเขาก็พร้อมตั้งรับอยู่นะ7ไม้ ก็เป็นอะไรที่ยังพุ่งเข้ามาหาตลอดนะ ส่วน Temperance นะเขาก็เรียกว่า กำลังทรงตัวอยู่เลยนะตอนนี้นะกำลังวางแผนด้วยนะมีอะไรที่เขาจะเสกนะเขาพร้อม นะที่จะทำไม่ว่าจะความสัมพันธ์หรือการงานนะเครื่องมืออะไรของเขาอยู่เต็มหน้าเต็มโต๊ะหมดเลยนะ เหมือนเป็นนักวิทยาศาสตร์ได้นะไพ่ใบนี้คือ Magician นะเขาก็ว่าเป็นคนที่ฉลาดเป็นกฎนะไม่มีอะไรทำไม่ได้นะจะเสกออกมาได้เลยก็ได้นะ Hermit นะอันนี้เป็นโปรเจกต์ที่เขาอาจจะทบทวนมานานแล้วที่จะทำนะกว่าจะงอกออกมาที่จะทำนะหรืออาจจะเป็นคนที่เขานิ่งเงียบห่างหายคุณไปนานนะเกิน 5 ปี 10 ปี หรืออายุห่างกันเกิน 10 ปีก็ได้นะแต่ว่าเขาก็เกิดไอเดียคิดจะทำอะไรขึ้นมาในตอนนี้แล้วนะกับความสัมพันธ์โดยที่คิดจะ นะเย็นลงแล้วมาประนีประนอมต่อรองกับคุณปรับสมดุลนะ เป็น Temperance นั่นเองนะ Temperance คือจะมีอะไรที่คุย compromise กันได้นะประนีประนอมต่อรองกันได้นะ Ace of Pentacles นะ1เหรียญเจอ1ดาบนะเริ่มต้นใหม่คว้าสิ่งที่มั่นคงไว้นะแล้วก็ชัดเจนนะจะประกาศ นะ ที่จะทำบางสิ่งบางอย่างนะคือถ้าเขาชัดเจนแล้วเขาก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใน สิ่งนี้นะไม่ว่าชีวิตหรือว่าการที่เป็นเกี่ยวกับการงานนะของความสัมพันธ์นะซึ่งตรงนี้นะเรียกว่าเขาทำเพื่อครอบครัวนะ10เหรียญเลยนะก็คือ ให้ได้สัก100,000 ถึง 10 ล้านไปเลยนะมีโปรเจกต์เยอะนะกำลังคิดจะคลอดโปรเจกต์นะแล้วก็คุณยังเป็นที่หนึ่งนะยังนั่งอยู่ตรงนี้แม้มีอุปสรรคนะอาจจะมีความ เรียกว่าบางครั้งขัดแย้งหรือมีอุปสรรคกันบ้างนะก็จะมีความขมุกขมัวนะไม่ชัดเจนหรือมีความคิดถึงอยู่นะแต่ว่าก็ยังไปกันไปได้เรื่อยๆนะช้าๆนะ8เหรียญนั่นเองนะแล้วก็เขาก็เกิดอะไรที่เรียกว่าถ้าให้เขารีบพลิกมือนะลงมือทำบางสิ่งบางอย่างไม่ว่าจะการงาน ธุรกิจหรือว่าความสัมพันธ์นะเขาเรียกว่าศึกษาค้นคว้ามานานนะก็เริ่มคิดออกแล้วนะคะว่าจะใช้วิธีไหนหรือเครื่องมือไหนนะซึ่ง ก็จะเป็นไปในแนวทางที่ประนีประนอมแล้วก็ ต่อรองได้ไม่ว่ากับคู่ค้าหรือว่าในเรื่องความสัมพันธ์กับคุณนะเพราะ Temperance คือยืดหยุ่นนะหรือว่าการปรับสมดุล balance นั่นเองนะก็เขาจะคว้าโอกาสครั้งนี้ได้นะ1เหรียญ1ดาบนะแล้วก็มีการเริ่มต้นใหม่นะเป็นอิสระนะคือก็อันนี้ก็เป็นอะไรที่ใหม่ๆสำหรับชีวิตใหม่งานใหม่เขาก็จะได้เริ่มใหม่นะหนึ่งดาบคือการประกาศการชัดเจนนะอาจจะได้ announce ตำแหน่งอะไรก็ได้นะแล้วก็คว้าโอกาสนี้ไว้เป็นการเริ่มต้น อย่างแรกเลยนะ1เหรียญเป็นการเริ่มต้นที่ดีนั่นเองนะรวมๆก็เป็นประมาณนี้ค่ะ